อันนี้มันเป็นครอบเซ็ตกี่บาท
เอาเอาเอาชุดใหญ่เลยนะ
พระมีมีตรงตรงมีกี่คน
วันนี้มันเกิดนะครับ มาให้เธอเลือกของฝันของเธอ เธอชอบมากนะครับ เธอเอาอันไหนครับ
เอาอันนี้แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงอะเอาถ้าอยากได้ชุดหนึ่งนะครับ
อันนี้
ชุดนี้
เอาชุดนี้แล้วก็แค่นั้นจบแล้วแล้วอันนี้จะเอาแค่แค่แค่แบบเนี้ย มันจะไม่พอแล้วต้องมีคนกินด้วย มีคนเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมป๊าป๊า
ครับ เธอก็เอาชุดไหนอะ
เอาชุดใหญ่ได้ไหม
ชุดใหญ่พอไหม
พอแล้วว่าจะเอาสายอะไรอันนี้ด้วยเอาเอาเอาตัวนี้เนี่ยแล้วมี
อันนี้นะคะเป็นอาหารที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ก็เลยซื้อมาจัดวันเกิดให้เด็กๆนะคะ ซูชินะคะ อาหารญี่ปุ่นนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเค้กนะคะ
แล้วแค่ไปให้นี่กัน
ให้รีบเป่าเนาะไปร้องเพลงเลย
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday ชนลดา
Happy birthday to you อธิษฐานลูกอธิษฐาน อธิษฐานก่อนเร็วๆ อธิษฐานก่อนนะคะ วันนี้เก้าขวบนะคะอ้าวเป่าค่ะเป่าเพียเย้ปรบมือปรบมือนะคะ
แย่
ขอให้เจลลี่มีความสุขเชลซี
เราจะเป่าอันนี้
เชล อ่าฮะ
ช่วงเวลาของหนูนะคะ หนูจะมาแกะของขวัญกันค่ะ
โอเค
เอาสิเอามาหนึ่งสองสามเย้
โอ้โห
โอ้โหรองเท้านะคะ
ลงตรงนี้
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
พอ
เย้
ไม่ได้
อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
ของพ่อ
เอ้ยนี่ของพี่
ของพ่อค่ะ สวยงามมากค่ะป๊าป๊าซื้ออะไรให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโอ้โห
ไอ้ยัง
ขวดน้ำขวดน้ำ
คนน้ำที่โรงเรียน
ขอบคุณค่ะทุกคน
เออตรงนี้ฮะตรงนี้
อ่ะ
Wow. Oh,
กูอะไรก็ไง
C'est
เวียงอ่ะ
ไอ้ของป๊าปอง
อือฮึ
Oui, des collants. Un collant.
อ้าวไม่ดูซองแล้วในนั้นไม่มีค่ะ
Allez. Attends อันนี้อันนี้ของมามีเดี๋ยวเราเก็บให้อันนี้เก็บ
no
วิมามาดู สวย
ชอบไหมคะ
Merci tonton.
De rien.
Bonjour. Shana.
Beau, hein?
Wow.
โอ้
Deux. Viens,
Dedans.
Tout rose. Des Mamanดู
สวยนะ
C'est ça.
โอ้โหมิจามะ
C'est ça.
โอ้โต๊ะชิ
Maman.
สีสติงเสียสีสีสติง
เตบุคู่เลย
Encore
ว้า
Eh, j'ai pas trouvé le sac licorne, j'ai trouvé le bonnet licorne, hein?
โอ้โห
เอ
Ah, ça c'est bonnet.
Ouais, hein?
อน่ารักอ่ะ
Ouais, hein?
Oui, c'est une bonnet.
เข้าใจ
Attends, je vais ouvrir chez mamie. Je vais ouvrir chez mamie. C'est des Barbie, je pense. Des belles Barbie. Ah oui, c'est des Barbie. Ouais
อังก็
Oui.
โอ้โห หันมาดิ หันมาให้แม่ดูหน่อยดิโอ้โห
สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นวันเกิดหนูแล้วก็หนูจะมาให้ดูของขวัญนะคะ มีบาร์บี้ มีมีเอ่อพวกเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็ถุงน่องนะคะเอ่อเดี๋ยวขอมาปิดคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแสบคูณ2 Family ขอใจลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ